เอ้ย realme wallpaper ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ดีมากนะครับ realme เฮ้ยเขาเก็บ feedback จากเราไว้ว่าวะตื่นเต้นนะเนี่ยว่าปกติแล้วเนี่ย realme เวลาเปิดมาหน้าแรกอะครับ ยู ไอ มันจะดูแบบป๋องป๋องแปงแปงหน่อยแต่ว่ารอบนี้ ยู ไอ สวยขึ้นนะ โหมดกลางคืนเหรอ dark mode ปะ อ่าสำหรับเป็น dark mode โอ้โหดำแบบดำปิดๆเลย นี่คือข้อดีของจอ AMOLED ครับ เวลาคุณอยากให้มันมืดคุณกด dark mode ปุ๊บมันมืดเลย
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการ Unbox ของ realme เจ็ด Pro โอ้โห เสียงก็ดีจริงๆนะครับ อัดรอบที่สามเพราะว่า สอง รอบแรกแบตไม่หมด <laughs> พวกเราก็เป็นคนที่เข้มแข็งนะฮะแล้วก็อันนี้ขอบคุณ realme ด้วยนะครับ ส่งมาให้เราได้ลองเล่นก่อนที่จะเปิดตัวกัน ก็เป็นรุ่นต่อยอดของ realme 6 Pro ข้างๆนี้เอง ตอนที่ realme 6 Pro เปิดตัวเนี่ยนะครับผมทำรีวิวลงไปเนี่ยยอดวิวถล่มทลายมากยอดวิวเป็นหลักล้าน ก็อันนี้ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งแล้วกันที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะสนใจ realme ค่อนข้างเยอะตอนสมัย 6 Pro ออกเนี่ยมันดีทุกอย่างสเปคกับราคาเมื่อเทียบกับเขาว่า หมื่น บาท ทั้งกล้องเอยจอเอยแบตเอยหมื่นหนึ่งมันให้แค่นั้นได้คือมันโหดมากๆแล้ว แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือจอครับ จอมันเป็น ไอ พี เอส ยังไงซะ การแสดงผลมันสู้ AMOLED ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แม้ว่า refresh rate มันจะสูง หก เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็ตามแต่ ก็จะมีหลายๆคนไปไปทรงไปแซะเขาไว้ข้างล่างคลิป ผมไปดูประจำนะครับเอ้ยถ้าเกิดเป็นจอ AMOLED แล้วผมซื้อแน่เลยปีพูดเองนะน้อง <laughs> รอบนี้ realme ทำจอ AMOLED ใส่เข้ามาให้แถม refresh rate ยังสูงด้วยเดี๋ยวเอาไว้คุยกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันว่ามันทำอะไรได้บ้างกับราคาประมาณ หมื่น บาท หมื่น บาท ในกล่องมันแถมอะไรบ้างแล้วฟีเจอร์ หรือว่าสเปคมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะอันนี้ก็กราบขอบพระคุณ realme ด้วยแล้วกันนะครับที่ส่งให้เราเล่นก่อนนะ นี่คือหน้าตาตัวกล่องนะครับเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ต่างต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญสักเท่าไหร่ด้านหน้าก็สกรีน realme เจ็ด Pro ฝั่งนี้ก็ realme เจ็ด Pro แล้วก็ด้านหลังนะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูในบัตรเชิญของเขานะเขาก็จะมีตัวสติกเกอร์ตัวนี้แปะมาให้ด้วยนะครับลอกออกมาปุ๊บเนี่ยอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่รู้ว่า realme ประเทศไทยจะเอาสีไหนหรือว่าโมเดลไหนมาขายในประเทศไทยนะครับแต่ว่ารุ่นที่ผมได้มานะเป็นสี Mirror Blue นะครับรุ่น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับอันนี้คือโมเดลที่ผมได้มาทดสอบนะฟีเจอร์หลักๆของเขานะครับก็เหมือนเดิมชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์เร็วมากๆเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลา สามสิบ กว่านาทีเต็มโหด เลย ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี เหมือนตัวเดิม แล้วก็ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กล้องหลังเป็น Quad Camera ด้วยมีเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide นั่นนี่ก็ว่าไป หน้าจอครับเป็น Punch Hole Display นะ หกจุดสี่ นิ้ว Super AMOLED Full Screen แต่ว่าตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นชาร์จ สามสิบ วัตต์ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แต่เป็น ไอ พี เอส นะครับ อันนี้ก็คือโมเดลเดิมส่วน RAM ROM เท่ากันอ่ะแกะเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงละจืดอ่ะจืดอ่ะ เหมือนเดิมฮะ ไปเลย โบ๊ะบะกันล่อมาสิครับปรึ้งนะครับ Hey welcome to Realme Family นะครับนี่ก็เป็นปกติของ Realme เขาอยู่แล้ว สิ่งที่เขาให้มาอันแรกนะครับ คือคู่มือบัตรรับประกันนะ Quick Guide รหัสเป็น อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ Realme แล้วก็จะให้มาเป็นเคสสี Smoke Weed Everyday แบบนี้มาให้นะครับ ไม่ต้องซื้อเคสเพิ่มนะ อันนี้ Realme เขาดีมาก ตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางนะครับ ก็ให้เคสมาแล้ว เคสค่อนข้างนุ่ม แล้วก็น่าจะ cover ได้ทั้งตัวเลยนะ นุ่มใช้ได้เลยครับ มีป้องกันเลนส์นูนขึ้นมาด้วยนิดหนึ่งตัวเครื่องดึงออกมาครับ นี่เฮ้ยเครื่องเล็กนะเนี่ย ในความรู้สึกเวลาจับอะครับ เหมือนจะเบากว่า realme 6 Pro นิดนึงครับ ในความรู้สึกผมนะ จับครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันเบากว่า realme 6 Pro นิดนึง แล้วก็แกนนิ้วครับ ด้วยความที่ realme 6 Pro เนี่ยมันเป็นจอ ไอ พี เอส มันใส่สแกนนิ้วใต้จอไม่ได้ realme 7 Pro ก็เลยใส่สแกนนิ้วใต้จอมาได้ เท่ไปอีกนะครับ อันนี้ก็ให้มาแล้วก็ตรงนี้เป็นเลนส์กล้องนูนขึ้นมาประมาณหนึ่งดีไซน์เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย หลายๆคนชอบไปล้อเขาว่ารุ่นราคา สามหมื่น หรือ สามพัน ดีไซน์ก็เหมือนกัน อันนี้ดีไซน์เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วซิมครับใส่ได้สองซิมเป็นแบบ Triple Slot ซิมหนึ่งซิมสองแล้วก็ Micro เอส ดี card เพิ่มเข้าไปได้อีกหมายว่าถ้าเกิดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกที่ให้มามันไม่พอคุณก็สามารถไปซื้อ เอส ดี card มาใส่เพิ่มได้ วางไว้ก่อน อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ อย่างแรกที่เจอคือสายชาร์จ Type C หัวก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับตามสไตล์สีของ Realme เขานะ Type C to Type A ยังไม่ใช่ Type C to Type C นะ แล้วก็เข็มจิ้มซิมอยู่ข้างในนี้อะแดปเตอร์ Fast Charge Super Dart Dart เนี่ยแปลว่าพุ่งนะครับนี่คือโคตรพุ่งนั่นเองนะครับ พุ่งเหลาก็ว่ากันไป สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนว่าในรุ่นพี่เขาหรือว่าแบรนด์ของพี่เขาเนี่ยคุณจะต้องซื้อตัวท็อปของค่ายเท่านั้น คุณถึงจะได้ Fast Charge หกสิบห้า วัตต์แบบนี้ไป แล้วมือถือที่ผมใช้อยู่ครับราคา สี่หมื่นสี่พัน ได้ Fast Charge แบบเดียวกันกับตัวนี้ ซึ่งราคาแค่หมื่นหนึ่งคิดดูดิว่าคุณได้ฟีเจอร์ของคนที่เสียเงิน สี่หมื่น ไปอ่ะคุณผมจะรู้สึกยังไงคุณคิดดู <laughs> น้ำตาจะไหล นี่คือของแถมทั้งหมดที่คุณจะได้กลับไปไม่มีหูฟังแจ้งไว้ชัดเจนเลยนะว่า Realme ไม่มีหูฟัง <laughs> ในรุ่นนี้รุ่นแพงก็ไม่มีนะครับก็ต้องไปซื้อเพิ่มเอานะ หน้าตาเขาดูแบบดูดีนะ สีจะเป็นสีด้านเหรอวู้แต่ว่า Realme มันก็สีด้านหลาย gen แล้วนี่หว่า Mirror Blue นะครับ Mirror คือกระจกนะ กระจกสีเงินนะครับเขาตั้งชื่อสีมาฮารุฮาราแล้วเกิน Realme เนี่ยสองสาม gen ที่ผ่านมาจะเป็นแบบนี้จะแบ่งแถบซ้ายขวานะครับแถบฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนจะเงากว่านิดนึงนะครับแล้วก็แถบฝั่งขวาจะด้านกว่าหน่อยนึงเห็นไหมตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆเดี๋ยวผมลอกอันนี้ออกมาให้ดูดีกว่า เออ เห็นปะมันจะเป็นแบบเล่น layer เห็นไหมเห็นไหมมันจะแบบไม่ไม่ทั้งตัวทีเดียวนะครับ มันจะแบ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวา เออเฮ้ยสีดูดีนะครับ สีดูดีเป็นสีด้านนะครับ เนี่ยเป็นสีด้าน ฝาหลังน่าจะไม่ใช่กระจกนะ น่าจะเป็นแบบพวกโพลีคาร์บอเนตหรือว่าพลาสติกเอานะครับ ไม่ทราบนะนี่เดานะครับ เดาเดี๋ยวไปดราม่ากันอีก ตัวแกนเครื่องเป็นโลหะค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แล้วก็ติดฟิล์มมาให้จากโรงงาน กล้องหลังเนี่ยนูนขึ้นมานิดนึงนะนิดเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่คือเลนส์หกสิบสี่ ล้านนะ แล้วดูดิ ดูความหนาออกมาครับ หนาขึ้นมานิดหนึ่งเท่นะ อันนี้ผมชอบนะครับ ผมชอบ ผมว่าดีไซน์ดีกว่าตัวเดิมค่อนข้างเยอะเลย ก็อยู่ในวงแค่นี้นะครับ ตามสมัยนิยม อ่ะ แล้วก็ลองใส่เคสเข้าไปดูครับ เป็นอย่างไรบ้าง ต้องเอาหัวเข้า อ่าใส่เคสแล้วหน้าตาจะประมาณนี้นะครับเคสที่ให้มาเงี้ยปกป้องได้ทั้งเครื่องนะครับแล้วก็เป็นเคสแบบนุ่มนะเป็นเคสหนาแบบนุ่มๆนะครับข้างหลังตรงนี้ซิลิโคนที่ให้มาเนี่ยมันจะหุ้มตรงเลนส์พอดีเลยอันนี้เคสที่ให้มาสำหรับผมถือว่าดีประมาณหนึ่งเลยครับไม่ได้ก้องแก๊งแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานไม่ต้องไปซื้อติดเพิ่มค่าเคสค่าฟิล์มรอดไปแล้วประมาณสองร้อยบาทคือเครื่องมันรู้สึกว่าเครื่องมันบางกว่าเดิมอะในความรู้สึกผมนะผมเคยใช้ realme หก Pro มาก่อนนะครับ หก Pro มันจะหนักกว่านี้แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้อยู่นะแล้วก็ลำโพงบนลำโพงข้างล่างข้างบนนะครับเหมือนตัวนี้เนี่ยจะมีลำโพงคู่ด้วยเดี๋ยวลองมา test ให้ได้ดูกัน feeling การ touch ดีนะเดี๋ยวลองใช้สแกนนิ้วใต้จอดูตำแหน่งของสแกนนิ้วนะครับจะถดลงมาข้างล่างนิดนึงซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับผมรู้สึกมันมันต่ำเกินไปควรจะให้มันสูงขึ้นกว่านี้นิดนึงเนี่ยมันอยู่ตรงแบบตรงริมข้างล่างเลยมีโอกาสที่จับแล้วมันจะหล่นได้นะครับ
Three hours later.
ยินดีต้อนรับ realme ยู ไอ หนึ่งจุดศูนย์ มั้งตัวนี้เริ่มต้นใช้งาน เอ้ย realme Wallpaper ไม่เหมือนเดิมแล้วครับดีมากนะครับ realme เฮ้ยเขาเก็บ feedback จากเราไว้ว่าวะตื่นเต้นนะเนี่ยว่าปกติแล้วเนี่ย realme เวลาเปิดมาหน้าแรกอะครับ ยู ไอ มันจะดูแบบป๋องป๋องแปงแปงหน่อยแต่ว่ารอบนี้ ยู ไอ สวยขึ้นนะดูแบบดู colorful กว่าเดิมเยอะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเปิด หก Pro มานี่เดี๋ยวรู้เลยนะครับว่ามันแบบมันสวยกว่าเดิม Wallpaper จอสวยมากจอสวยเลยแหละนะครับเดี๋ยวไปดูตั้งค่านิดนึงเดี๋ยวมันก็จะมีหลายๆคนสงสัยเข้ามาอีกไม่ต้องหลายๆคนหรอกผมแล้วกันนะครับคือตอนนี้มือถือรุ่นนี้ครับมันยังไม่เปิดตัวดังนั้นผมไม่รู้ว่าจอเนี่ยมันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้หรือเปล่านะครับหรือเป็นแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะมาเปิดลูกเล่น โอ เอส ไอ อี เอานะครับเดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะโหมดกลางคืนเหรอ Dark Mode ปะ อ่าสลับเป็น dark mode โอ้โหดำแบบดำปิดๆเลยนี่คือข้อดีของจอ AMOLED ครับเวลาคุณอยากให้มันมืดคุณกด dark mode ปุ๊บมันมืดเลยมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยเหมือนจะไม่มีนะ โอเคได้ข้อสรุปแล้วนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นจอแบบหกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับไม่ใช่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แบบ generation ที่แล้วนะครับไม่มีไม่มีการแสดงผลหน้าจอปรับเฮิร์ตซ์เรียบร้อยเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าสเปคคร่าวๆของ realme เจ็ด Pro ให้ฟังแล้วกันนะครับเผื่อใครจะไปซื้อเนาะตัวนี้ realme เจ็ด Pro มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับ panel เป็น Super AMOLED ตามที่หลายๆคนเรียกร้องมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะเสียไปจาก realme หก คือจอเนี่ยมันจะเป็นแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะเอา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แต่เป็น ไอ พี เอส หรือคุณจะเอา หกสิบ เฮิร์ตซ์ที่เป็น AMOLED อันนี้เขามีมาให้คุณเลือกแล้วในรุ่น เจ็ด Pro Android เวอร์ชันสิบ นะครับ realme ยู ไอ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับใหม่ที่สุดแล้วตอนนี้แล้วก็น่าจะได้อัปเดต Generation ถัดไปด้วย ซี พี ยู ก็จะเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็กล้องหลังเนี่ยกล้อง หกสิบสี่ ล้าน เลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ depth เลนส์อะไรด้วยมั้งนะครับที่ติดมาให้เลนส์ macro อะไรเงี้ยเลนส์เนี่ยคล้ายๆกับ realme หก Pro นะครับแต่ว่ากล้องหน้าเหลือแค่ตัวเดียวกล้องหน้าเนี่ยน่าจะประมาณสักสามสิบสองล้านน่าจะประมาณนี้จากเดิม realme หก Pro เป็นกล้องหน้าคู่ได้อย่างเสียอย่างเนาะแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อีก หก หกสิบห้า วัตต์นะครับซึ่งแถมมาให้เลยในกล่องเป็น fast charge ที่เร็วที่สุดในโลกนะตอนนี้อยู่นะครับที่วางขายได้จริงแล้วถ้าเกิดว่าคุณเทียบว่ารุ่นไหนที่ได้ใช้ หกสิบห้า วัตต์ตัวนี้บ้างถ้าเป็นรุ่นพี่เขามีแค่ตัวเดียวคือ realme เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro ห้าจี หรือว่าพวก เอ็กซ์ ห้าสิบ ห้าจี พวกนั้นเนี่ยราคานะครับประมาณ สองหมื่น สามหมื่น บาทถึงจะได้ใช้แล้วถ้าเกิดเป็นแบรนด์รุ่นพี่เขานะครับแบรนด์เขียวๆคุณต้องเสียเงินประมาณ สี่หมื่น บาทอย่างตัวท็อปที่ผมซื้อคือ สี่หมื่นสี่พัน ถึงจะได้ใช้ หกสิบห้า วัตต์อันนี้คุณจ่ายเงินแค่หมื่นเดียวคุณได้ใจด้วยผมมาเสียใจแต่คุณคุณจะดีใจถ้าเกิดคุณซื้อไป <laughs> ตัวนี้เนี่ยลำโพงเขาบอกเป็นลำโพงคู่ด้วยเดี๋ยวต้องมาลอง test กันดูแล้วก็ Type C มีมาให้แจ็ค สามจุดห้า มีมาให้ตามนี้นะครับตามนี้เปิดลอง test ลำโพงดูก่อนดิลำโพงอยู่ไหนละ เฮ้ย ลำโพงคู่ ลำโพงคู่นะครับ บนล่างเลย มาดิ เดี๋ยวต้องมาลองฟังดูครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วนะครับเฮ้ยเหมือนกับว่า realme หก จะออกแบบมาสำหรับคนที่แบบสายเกมแบบเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนึกออกไหมแล้วก็เสียบหูฟังเล่นเอาส่วน realme เจ็ด Pro เนี่ยจะออกแบบมาสำหรับคนที่แบบต้องการไฮบริดด้วยระหว่างเล่นเกมกับดูหนังฟังเพลงผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะผมว่าน่าจะประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดู realme หก Pro กันครับแกะแบบรวดเร็วอันนี้คือตัวเครื่องนะครับของ realme หก นี่เดี๋ยวแกะเคสมาให้ดูเลยเคสของ realme หก Pro เนี่ยนะครับจะแข็งกว่า realme เจ็ด Pro นะแล้วก็สีเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับการออกแบบดีไซน์เนี่ยคนละธีมเลยเห็นไหม เนี่ยหก Pro ก็จะเน้นเป็นแบบว่า gaming จ๋าๆแต่ว่า เจ็ด Pro เนี่ยจะดูเป็น luxury ขึ้นมานิดนึงคือคนละฝั่งกันแต่ว่าสเปคไส้ในเนี่ยคล้ายๆกันเลยเลนส์เหมือนกันแล้วก็ลายข้างหลังครับคุณดู หก Pro เนี่ยจะเน้นเป็นแบบสายฟ้าฟาดฟาดส่วน เจ็ด Pro เนี่ยจะดูแบบสุขุมนุ่มลึกพร้อมต่อยอะไรประมาณนี้เออแล้วก็การวางตำแหน่งกล้องเนี่ยคนละแบบกันครับ หก Pro จะเป็นแนวยาวๆแล้วก็หนาขึ้นมานิดนึงนะครับส่วน เจ็ด เนี่ยจะเล็กกว่านิดนึงคือความสูงเนี่ยจะลดลงไปหน่อยนะครับเน้นกระจุกอยู่ตำแหน่งเดียวกันมากกว่าแล้วก็ตำแหน่งของ Realme นะวัสดุต่างกันครับคนละแบบความบางกับน้ำหนักเนี่ยนะครับอันนี้เท่าที่ผมจับมานะผมไม่รู้นะครับว่าเขาไปชั่งน้ำหนักกันยังไงเพราะว่าที่ผมไม่มีที่ชั่งน้ำหนักแต่ความรู้สึกผมเลยเนี่ยผมรู้สึกว่า เจ็ด เนี่ยมันบางกว่าแล้วก็เบากว่านะครับแบตเตอรี่น่าจะประมาณใกล้ๆกันคือประมาณ สี่พัน กว่ามิลลิแอมแล้วก็ realme หก Pro เนี่ยสแกนนิ้วอยู่ข้างๆนะแต่ว่า realme เจ็ด Pro เนี่ยสแกนนิ้วใต้จอปรึ้งขึ้นมาเลยนี่กล้องหน้าครับของ realme หก Pro จะเป็นกล้องหน้าคู่แต่ว่า realme เจ็ด Pro จะเป็นกล้องหน้าเดี่ยวนะครับนี่ก็คือสิ่งที่มันหายไปเนาะก็แล้วแต่ความชอบคนครับอยากได้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อยากได้กล้องหน้าคู่ก็ต้องมา หก Pro อยากได้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็ต้องมา หก Pro แต่ว่าถ้าคุณอยากได้จอ Super AMOLED คุณอยากได้ Fast Charge หกสิบห้า วัตต์ก็มาหยิบ เจ็ด Pro แล้วกันมันมีดีมีเสียต่างกันละในราคาที่มันใกล้ๆกันผมว่า Realme น่าจะยังขาย หก Pro ต่อไปนะเพราะว่า หก Pro เองเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่แบบเฮ้ยพี่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ดูหนังเลยผมจะเล่นแค่เกม เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ซึ่งเท่าที่ผมไปลองเล่นมานะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ใน หก Pro มันดีมากๆแล้วกับราคานี้ไม่น่าจะมีใครให้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มา กับราคานี้นะแต่ เจ็ด Pro เป็นกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยชอบสเปค หก Pro แต่อยากได้จอที่เป็น Super AMOLED อ่ะไม่เป็นไม่เป็นไรพี่ผมยอมเล่นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้แต่ขอ Super AMOLED หน่อยอ่ะโอเคงั้นก็มา realme เจ็ด Pro ซะอันนี้ก็แกะไม้ดูแล้วถ้าเกิดว่าอยากดู วี เอส นะครับขอเข้ามาได้นะครับหรือว่าอยากให้เทียบกับ Samsung iPhone หรืออะไรก็ได้นะครับขอมาได้เลยยินดีที่จะจัดให้นะครับพวกเรามีมือถือให้ test อยู่เยอะแยะอยู่แล้วนะครับซื้อกันมาเองเพียบเลย <laughs> นี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนิดหน่อยละกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง feeling การ touch เนี่ยนะครับมันดีนะแต่ว่ามันก็คือ feeling ของ หกสิบ เฮิร์ตซ์มันจะไปเทียบความลื่นกับ หก Pro ได้ไหมผมว่าสู้ไม่ได้ หก Pro มันมันเนียนตากว่าเพราะมันเป็น เก้าสิบอะแต่นี่จะ touch ติดมือกว่ามอเตอร์สั่นแต่กี้ได้ลองเล่นแล้วนิดนึงมอเตอร์สั่นมันจะมีอาการคล้ายๆ หก Pro เลยคือมันจะหนืดกว่าหน่อยนึงเท่าที่ผมเล่นมานะ กล้องลองดูดิกล้องที่มันหายไปจากกล้องคู่มันเป็นกล้องเดี่ยว อืมฟีเจอร์กล้องก็คล้ายๆเดิมอ่ะเฮ้ยงานวิดีโอกล้องหน้ามีอะไรมาให้วะอ๋อ วิดีโอกล้องหน้าเหมือนกับรุ่นพี่เขาเลยครับคือมันจะเป็นวิดีโอกล้องหน้าที่มันจะจับสีแค่ตัวผมส่วนฉากหลังเนี่ยจะเป็นขาวดำหมดเลยเพื่อจะเพิ่มความโดดเด่นของผมออกมาจากฉากหลังอันนี้เนี่ยรุ่นพี่เขาไม่มีนะครับอันนี้มีแค่เขาเลยดูนะ
คือมันจะวัดเดี๋ยวผมให้ขึ้นมาให้ดูกันคือมันจะเป็นวิดีโอกล้องหน้าที่มันจะจับสีแค่ตัวผมส่วนฉากหลังเนี่ยจะเป็นขาวดำหมดเลย เพื่อจะเพิ่ม ความโดดเด่นของผมออกมาจากฉากหลัง
เฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ย
แต่ว่าเนียนไหมไม่เนียนนะครับ <laughs> คือเนียนแหละเนียนระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ลื่นมากแล้วก็มีโดกล้องหน้าแบบหน้าชัดหลังเบลอให้ด้วยปรับ bokeh ได้นะครับว่าคุณจะเอา bokeh แค่ไหนผมเอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สวัสดีนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับแม้ว่าจะเป็นกล้องเดียวนะเขายังใส่มาให้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยฟีเจอร์เนี่ยมันจะต้องใช้กล้องสองตัวช่วยกันทำนะครับอันนี้ใช้กล้องตัวเดียวทำเหมือนความรู้สึกผมอะเหมือนมันจะหนืดๆหน่อย
วิดีโอกล้องหน้าแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับแม้ว่าจะเป็นกล้องเดียวนะ
ดูดิ
เขายังใส่มาให้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยฟีเจอร์เนี่ยมันจะต้องใช้กล้องสองตัวช่วยกันทำ
เหมือนเหมือนภาพกับเสียงมันไม่ตรงกันน่ะหรือว่าผมเข้าแอปผิดแอปวะใช่ไหมในความรู้สึกเราอ่ะมันบอกเลยว่ามันมันไม่ตามเราอ่ะเดี๋ยวเราผมลองปิดอันนี้ดูก่อน สวัสดีครับนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ realme เจ็ด Pro เนาะตะกี้เราลองสองโหมดนั้นเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน เหมือนภาพกับเสียงมันมาไม่ตรงกันอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ปกติไม่ได้เปิดอะไรแล้วก็เป็น Full เอช ดี ด้วย ลองดูอันนี้ครับ
งานวิดีโอกล้องหน้าของ realme เจ็ด Pro เนาะตะกี้เราลองสองโหมดนั้นเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน เหมือนภาพกับเสียงมันมาไม่ตรงกันอะ เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ปกติไม่ได้เปิด
โหมดปกติไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าโหมดโหมดแต่งสีที่มันตัดสีให้กับโหมดหน้าชัดหลังเบลอครับภาพกับเสียงไม่ตรงกันนะครับอาจจะต้องรออัปเดตอะไรก็ว่าไปเนาะตัวอย่างภาพตอนที่ไปถ่ายมานะครับเดี๋ยวให้ดูมุมมองไม่ได้กว้างมากนะครับมุมมองประมาณหนึ่งนะครับเท่ากันเลยมั้งกับ หก Pro แต่ว่าสีเนี่ยที่ออกมาอันนี้คือโหมดธรรมดาพร้อมกับ Beauty อัตโนมัติของเขาแล้วก็นี่คือโหมดหน้าชัดหลังเบลอครับหน้าชัดหลังเบลอค่อนข้างดีนะแต่ว่าสีเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะมันดูจืดๆไปนิดนึงเห็นปะเออไม่รู้อันนี้ดูผ่านจอนะครับเดี๋ยวต้องไปลองดูในคอมอีกทีนึงอันนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆกล้องหลังครับให้มาเยอะซะเหลือเกิน อ่ะฮะเลนส์หลักเลนส์ ultra wide เลนส์ซูมแบบ ดิจิตอลนี่ น่าจะได้อยู่นะ แต่ผมว่าเรื่องเรื่องเลนส์กล้องเงี้ยต้องไปลองเทียบดูก่อนอันนี้ผมยังไม่รู้สเปคกล้องอะไรเลยนะครับ ด้วยความที่ว่ามันยังไม่เปิดตัว <laughs> มันก็เลยไม่รู้อะไรเลยนะครับ บอแบมาก โหมดหน้าชัดหลังเบลอครับ ใช้กับวัตถุอื่นๆได้นะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่คนนะ อ่าฮะ เดี๋ยวลองเปิดโหมดภาพถ่าย โอเค อันนี้คือโหมดภาพถ่ายปกติ และนี่คือโหมดหน้าชัดหลังเบลอครับ สังเกตดูมันจะเบลอตรงนี้ไปให้นิดนึง เห็นไหมอ่ะลองสังเกตดูจากขานี้ อ่าฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้กับคนก็คงจะดีนะครับ ดูคำว่า เจ็ด Pro ข้างนี้เห็นไหมมันจะโดนเบลอไปด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ เจ็ด Pro ยังอ่านออกอยู่นิดๆ เดี๋ยวต้องลองไปลองเล่นดูก่อนนะครับ มันบอกอะไรได้ไม่เยอะในห้องนี้ วิดีโอนะครับ ก็เหมือนกันมีโหมด Portrait ให้ มีโหมดกันสั่นพิเศษให้นะครับ Ultra Night ด้วยเหรอ Ultra Night คืออะไรอ่ะ เหมือนกับว่าถ่ายให้มันสว่างมากๆอย่างนี้หรือ แล้วก็ Quality สูงสุดวิดีโอครับ แน่นอน โฟร์ เค ครับ คุณถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ งานวิดีโอเหมือนกันเลยกับตัว realme หก Pro ไม่ได้ต่างกัน ก็คือยังท็อปอยู่เหมือนเดิมกับราคานี้นะอ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ realme เจ็ด Pro นะครับ ใครอยากให้พวกเราทำ วี เอส กับ หก Pro หรือว่าอยากให้เรา วี เอส กับรุ่นไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน อันนี้เรามาแกะกล่องกันในวันแรกๆ สเปคบางอย่างเนี่ยมันยังไม่ออกมาเลยนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหมู่เป็นจ่าเป็นอะไรมาก แต่ว่าเท่าที่ test มาก็คือเจออย่างนี้มาก็เล่าให้ได้ฟังกันนะครับอ่ะใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ข้างล่างเนาะเดี๋ยวผมมาอ่านแล้วเดี๋ยวจะทำรีวิวให้นะครับ ขอไปใช้งานจริงก่อนมาอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราเจอข้อดีข้อเสียอะไรเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไปแล้วสวัสดีครับ